สวัสดีนะครับผม
บอกว่าเครื่องมันกระตุก
ประตูครับ
ตัวเดิมเนี่ย
ตัวเดิมเลยครับ
จอยครับ
จออยู่ไหนครับ
จอยอยู่ตามถนนพระเอก
ไหนก็อันนี้ครับ
ตาโตะครับ
อืม สวัสดีครับพวกผมนายลิงซ่าผมอ้วนเพย์บอยอีกครั้งแล้ว ครั้งที่สามแล้วเสร็จ
มันตก
อะไรตกครับ
มันเข้าแล้วมันก็ตก
อืม
ตรงเนี้ย
เกมนี้คือเกม Titan Quest
You there, soldier!
โอ้กระตุกกระตุกครับกระตุกเล็กน้อยครับ
ปิดดิ ปิดกันข้างดิ
ข้างล่างอ่ะ
เออ
You must have been sent by the
เออคือความทำเพลงครับไม่ได้อธิบายเหี้ยอะไรไม่พูดอะไรเหี้ยอะไรทั้งนั้น
ไม่ ไม่พูดอะไรเลยครับไม่พูดอะไรเลย
ไม่แข่งมากถึงก็ตีครับ
มาถึงก็ตีกันโหดกันเลยครับผม ลาเมีย
อธิบายลาเมียครับ
ลาเมียครับผม
คุณคุณคุณมันบทเดิม
สคริปต์เดิมเลยครับผม
สคริปต์เดิม อืม ไปครับนำครับ
นำไปไหนครับ
มึงผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
เต็มไปเลยครับเต็มไปหมดเลยครับเติมเลย เสิร์ฟเสิร์ฟครับเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
ใส่หมดใส่หมดใส่หมด
ปัดปัด ไม่เข้า
มีระบาดตีอะไรใช่ไหม
ตีกันแล้วเลยครับ
ตีอะไรตีกัน
Hello, I am Aeson, guard
ได้ข่าววันนี้จะแก้ตัวใหม่เล่นเล่นตัวเหี้ยอะไรครับ
เล่นโลครับ ผมเพราะว่าเล่นพวกสายป้องกันแล้วมันไม่ใช่ครับผมไม่
The waters within these fountains are blessed by
ดีเฟนเดอร์ครับดี
โดนครับ
Hello, stranger.
เฟนต้นตีนมากครับ
I'm Diomedes.
ซื้อเลยครับลง เลือดครับซื้อไปเลยครับมีอะไรซื้อไปให้หมดครับ
You're going out there, don't go unprepared. It is not safe.
ของมีอะไรซื้อเลยครับ
หมดแล้ว
Buy what you need here.
ซื้อไปสี่ขวดครับผม
สี่ขวดครับใส่ด้วยครับ
Goodbye, my friend.
ลืมแล้วครับผม
เป็นบทเรียนครับเมื่อวานนะครับ
These shrines are ancient.
เปิด save ก่อนเปิด save ก่อนว่า
นะครับหลบครับไปครับ ทางนี้ครับพี่
Leave if you must, traveler.
อันนี้
อะไรเนี่ยครับลาเมียนอนนะครับ
เก็บก่อนครับเก็บเก็บก่อนได้เปรียบครับตามใจเฟสอะไรครับเก็บไว้หมดครับ
ลาเมียอยู่ตรงนู้นแวบๆนะครับเมื่อกี้
ไปตรงนี้ครับ ตรงนี้
ตี
ตรงนี้
ไงล่ะไงล่ะ
มันที่เซไทยอะไรนะซาไทยเนี่ย
เออ
เออเอาแล้วแต่มึงนะ มึงอยากเรียกว่าอะไรก็เรียก
นี่ลาเมียเลยครับ ขวานฟ้าครับขวานฟ้าหน้าดำหน้าดำดิจิตอลโลแบบดิจิตอล
มึงดูมึงดูดิจิตอล มึงดูกูดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอล
โอ้โหอะไรหล่นตังสามสิบบาทครับรักษาทุกโรคโอ้โห
เขาเลิกมีแล้วไม่ใช่ครับแต่ว่า
เนี่ย ไม่แน่ใจครับผม อืมไงล่ะไงล่ะไงล่ะ ถอดดีกว่าครับ
มาครับผม ถอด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 ต้องถอด
ขวานดีกว่า
เอาหวานเอาขวานชับชับขวาครับพอแล้วตรงนั้นผมไปหมดแล้ว ปลาหมูนะ
ไปไหนครับ
นั่นนะครับไปตีเลยครับ
โอ้ยการพยายามแล้วครับ
ตีตีครับตีครับ
โอ้โอ้ยไงล่ะไงล่ะตีไม่เป็นโตด้วยตีไม่เป็นโตด้วยไงล่ะไงล่ะไงล่ะ
ตี ตีตายนะครับตีตายนะครับ
เลือดก่อนครับผม ไอ้อุ้ย
ไม่ไม่มีนะครับวันนี้เราจะไม่ตายแบบเมื่อวานนะครับเราตายโง่ๆนะครับ
ไม่มีครับไม่มีครับจะไม่มีการตายเกิดขึ้นในวันนี้ครับ ไม่อินช็อตอีกแล้วครับผม
โอ้ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวครับพี่น้อง
นี่คือแล้วไปไหนครับ
หลบบ้านครับ
หลบบ้าน
รู้จักหลบบ้านไหม
ตรงไงได้ไงได้หมูป่าหมาปู
นำนะครับแบ่งกันคนตัวครับ
เบสเบสครับเบสเบสเบส
เฮ้ยเอาเอาไปตีมันครับ
อ้า ชิบหายแล้วครับสามตัวรุมสี่ตัวรุม โอ้ยชิบหายจะตายแล้ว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 
ตี อย่าตายครับอย่าตายครับมันโชว์เหนือครับ
โทนเหนือครับเหนือเหนือกับใต้ ไปไหนครับ
มาช่วยตีครับ
โอ้ ลากหมูลากหมูลากหมูมาเทนนะครับลากหมูมาเทนโอ้ยครับเลยครับผม
พามันครับตัวพามันครับ เออเออเวลขึ้นเลยเวลขึ้น
ไงล่ะ
เวลขึ้นครับอัพเพียนะครับ อัพเลยครับอัพเลยครับอัพเลยครับชีวิตจะดีขึ้นครับ
เต็งครับ เอาครับเต็งนะครับเต็ง
ตีครับ
เต็งอย่างเดียวครับเต็งเต็ง
ตีครับ ตีครับ
เต็งไปครับผม
ตายนี่ครับ
โลกครับโลก
คราวนี้เราจะไม่มีผิดพลาดอีกแล้วนะ
ไม่มีครับผมไม่มีเล่นสายตรงเลยครับผมไม่มีนะครับ
เล่นอะไรดีครับ
รอนี่ skill ก่อนนะครับผมไอ้โลกของผมอยู่ไหนครับ
เล่นใน
นี่ครับโลกนะครับ
ช่วยเล่นเล่นเล่นช่วยชีวิตมึงแล้วกันนะ
นี่
ก็ต้องเล่นอาชีพนี้จริงเหรอ
อ้าว
อ๋ออ๋อ
อันนี้คืออะไรครับ
อะไรครับ
เนี่ยครับ
มึงช่วยกด disable ดิครับแล้วมึงก็มันจะได้ไม่ต้องขึ้นมาอีกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูแนะนำเองครับไม่ต้องให้มันแนะนำครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดให้ครับวันนี้พี่มีฮิวครับ มีฮิวแล้วมีหมาด้วยครับ
อะไรครับ
เท้าครับเท้าครับ
โอ้นี่เป็นอาชีพแล้ว summoner ครับ
ผมเล่น nature ครับผมผมรักธรรมชาติครับ
<laughs> มาสร้างครับผม
มีฮิวด้วยครับ
โอ้เลือดนะครับสี่ห้าตัวนะครับ
nature ครับ แบ่งผมมาครับโอ้ดีครับเป็นคนดีนะครับ
ตีแล้ว อ๋อครับผม
มีหมาครับมีหมามีหมา
ตีแล้วติดพิษครับตีแล้วติดพิษตีแล้วติดพิษครับผม
ผมมีหมาหมาได้ตัวเดียว
ครับยังครับ
หมา อาอาหนูตัวหมากบครับ กบมันดีครับ
อะไรอะไรลาลาเมียลาเมีย
ให้ให้หมาไปเท้าครับ
ลาเมียตาย
เดี๋ยวให้หมาไปเท้าให้ครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไปครับไปไปครับ ไปเกี่ยวกันครับ
เท้าครับ เท้าครับเท้าครับ
ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ
บอกหมากูโหดเดี๋ยวไม่ใช่ธรรมดา
มันไม่ธรรมดา
หมากูนี่ตัวท็อปนะมึงกูสอยมาเลย อย่างท็อปอ่ะ สอยมันครับเดี๋ยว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  สี่ตัวครับสี่ตัวครับ
เฮ้ย
เอาครับกูให้มึงบูครับเอาเลยครับ
ทำไมวันนี้รู้สึกว่าตีแรงขึ้นเยอะนะครับผม
มึงใส่มึงเล่นโล่งครับมึงสาย damage นะครับมึงถึงตีแรงได้ไง มึงแถมยังมีเพื่อนน่ารักน่ารักแม่งสายฮิวให้อีกด้วยครับ
โอ้ เก็บหมดแล้วครับเออ
วันนี้มาวันนี้มาแปลกครับ เข้าสับบอสเลยครับเดี๋ยวกูฮิวให้ครับ
ตัดไปครับ เอาเรื่องเอาเรื่องไปไหนครับจะไปไหน กินไปครับกินไปเลย เลือดไหลเลือดไหลเป็นน้ำเลือดไหลเป็นโลหิต เรียบร้อย
โอ้โหมานาไม่ค่อยพอ
เก็บให้หมดก่อนครับ
ฮิวหมาครับ
โอ้โอ้โอ้
ใส่ก่อนครับ ธนูก็ได้ครับผม ใส่สายเดี๋ยวนะครับ สายนี้อัพอะไรเป็นไรครับ อินสองเด็กหนึ่งครับชิบหายแล้วครับพี่น้อง
เอาเขาเฟิงมาทำยี่อะไรนักหนาครับ
อืม
อืม
อืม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  อินสองครับใส่ของนักเวทเลยครับเดี๋ยว อ๋อนี่นะครับแหลงถึงนักเวทก็ได้ของนักเวทครับ
เอาไหมครับนี่มีน่าจะเป็นของนักเวท
ไม่มีปัญญาใส่ครับ ไหนครับ
นี่ครับ
โยนมาเลยครับมึงโยนมาหมดเลยครับมึงไม่ต้องใส่ครับเดี๋ยวกูใส่ให้เองครับ
โยนครับ โยนครับ โอ้เอเนจีด้วยครับโยนครับ
เอามาครับ เราก็ต้องใช้ครับรอบนี้ ไปครับ
ทางไหนครับ
กลับดีครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวยิงเวทครับเดี๋ยวยิงอย่างโหดครับ ไปเวท ยิงไงวะ ไม่เอาเล่นผสมธนู เด็กแล้วกันโอเค เอาเดี๋ยวเล่นเด็ก ธนูกับหมาหอกกับหมาเออเป็นเป็นแบบอเมซอนแบบเดโบน่าจะหล่อ
โอ้โหมีคน
มันจะอเมซอนคิงนะ
รู้จักครับฮิฮิ
ไม่ได้ครับ อเมซอนกันนะ
If you're going out there, don't go unprepared. It is not safe.
รวยรวยครับรวยรวยรวย รวย
Buy what you need here.
บวกสเต็งหกบวกตรงนี้อะไรครับ
ตังค์แม่งหมดเลย
ขายครับขายครับ
Goodbye.
ชีวิตเราจะดีขึ้นครับ เอเนจี ครับ
I want you to know you saved our lives.
ซื้อเรื่องมาไหมครับ
ซื้อมาเยอะเลยครับผม
เรียบร้อยเลย โอ้ยแต่ชีวิตรอบนี้ดีขึ้นแน่นอนครับ ไปครับพร้อมครับ
ลุยครับ
เดี๋ยวมีหมาสองตัวนะครับไม่ต้องกลัวครับหมาผมอย่างโหดครับ ค รบ
You have our thanks.
ครบมันครับหมาครบครับเออครบ ครบ
We were leading the flux
ตัวอะไรครับ
ครับ
ลาเมียครับ
เก็บครับ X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 
โอ
X มีด X มีด
้ โอ้ยังใส่ไม่ได้ครับ
มึงออนครับ
ต้อง
เดี๋ยวแต่ครับเดี๋ยวก็สามครับ
ไม่เอาตามมาครับ แบบเดี๋ยวเดี๋ยวใจเดียวครับผม
แต่เดียวครับ เท้า มามามากันดิครับมา มากันดิครับเออ เออ
หัวเขียวเลยครับหัวเขียว
เก็บดิครับเออ มาลุย
ตีครับผมตีตีพิษครับ
เฮ้ยมันมีเขียวๆด้วยวะ อ๋อมึงได้
ตีตีพิษครับผม
มึงได้เสาไหม
ตีตีพิษครับตีตีพิษครับตีตีพิษ
จริงครับหมากูโหดครับหมากูขบไม่เลือกครับ ทางนี้ครับทางนี้ครับบุกบุกบ้านก่อนนะ
มาเลย
ใส่ครับ ใส่ครับ
เข้ามาเลย
ใส่ครับ มึงใจเย็นดิ
เข้ามาเลยเฮ้ยเข้ามาเลย
มึงใจเย็นดิ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย เออเข้ามาเลยบินบินเลยครับบินไปเลย เข้ามาเลย
มึง มึงไม่อัพไอหนึ่งสองสามตีครับมึงอัพพิษก่อนเลยครับ
ครับโหดครับ
มึงต้องเอามาใส่นี้ครับไอไอไอสมองครับ
ครับผม
มึงต้องเอามาแทนครับ
โอ้ตายแล้วเปียตายแล้ว
ไหนครับไหนครับมาครับฮิวให้ครับฮิวครับจัดเต็มครับต่อครับ
โอ้โห
เล่นฮิวมึงแล้วกันนะ เอากดผิด จะสามแล้วครับ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว พี่จ้าครับมึงใส่ผิดครับ skill นี้ครับ skill นี้มันต้องออกมาตรงนี้ครับ
นี่ครับ
ตรงนี้ครับ
นี่ครับ
ที่ขวาเลยครับ
ขวาครับ
ที่ที่ที่เปียที่ที่เออแล้วเอามาใส่ครับ
อันนี้ครับ
เออนั่นแหละครับแล้วมันจะฟันหนึ่งสองสามระเบิดครับอันนี้เอาออกเลยครับ
โอเคครับผม
ลืมเลยใช่ไหมครับ
ลืมแล้วนะครับไม่ได้เล่นมาตั้งกี่สิบปีครับผม
ตีครับหนึ่งสองจึ๊กจึ๊กดิ
สอง ตายครับตาย
จึ๊กดิจึ๊กดิ
ตายโอ้
เออนั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับชูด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 
บอกแล้วให้เรียนให้มึงเรียน
กูบอกมึงแล้วนั่นแหละนั่นแหละบูเลยบูเลยบูเลยเดี๋ยวกูฮิวให้ไม่ต้องกลัวดอกไม่ต้องกลัวตาย
เรียน
กูเก่งสุดในสามโลกดอก เออ ไปเลยแล้วไม่ต้องกลัว
ไงล่ะ ไงล่ะ
เวลอัพ
ไงล่ะไงล่ะ
กูเล่นฮิวเป็นหลักเลยแล้วกันนะ
ไงล่ะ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  โอ้โห อย่ามาทะลึ่งกับกู
อืม นี่มันไม่เหมือน นี่หมาถ้าเป็นเดโบมันจะได้แปลงร่างเป็นหมาเหรอรอนะ
อืม
เป็นหมีด้วยเหรอจำได้นะ
ด้วยเห็นไหมครับ มีอะไรหล่นด้วยครับ
ไปครับนำเลย
โอ้โหเปิดได้เปรียบครับ
หมดแล้วครับ